ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลุม สิบเจ็ด นะครับ ที่สนาม เดอะ วินเทจ ครับ ระยะ สี่ร้อยแปด หลาครับ ทวนลมเต็มๆเลยครับ เราเล็งไปนู่นเลยแนวสนไกลๆนู่นเลยครับ อ่าลูกผมโดนลมหอบ บานขวาไปนิดนึงครับ อาจจะอยู่ บนไฟเวย์หน่อยๆ เดี๋ยวไปดูครับ ของผมตีมาแล้วนะครับนะครับของผมไปอยู่ตรงแคดดี้ยืนอยู่เนี่ยครับ เลยหลักร้อยมา นิดนึง แต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้นิดนึงครับช็อตสองครับ เหลือแปดสิบเจ็ดหลาครับ น่าจะทวนลมอยู่อยู่ในรับ ลูกจมไปครึ่งลูกครับ แปดสิบเจ็ดหลา กะตีประมาณเก้าสิบห้าหลาครับทวนลมในรับยาว ผมย้ายลูกไว้ขวานิดนึงครับ โอเค พัตเบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณเจ็ดหลา ลูกอยู่ฟินนะครับ ให้ลายขวาในครับ โอ้ยเบาจังเลย